ครับก็ตอนนี้ขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ 43 จากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีสุราษฎร์ธานีกำลังจะเข้าจอดสถานีราชบุรีนะครับ ตอนนี้ออกมาจากทางเบี่ยงแล้วนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรีผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดเดินออกจากชานชาลาที่5ขบวนต่อให้ถึงชานชาลาครับ ขบวนที่จอดได้เลยชานชาลาที่1เป็นขบวนรถด่วนพิเศษมิเตอร์ขบวนที่43รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีสุราษฎร์ธานีครับ
ไอ้คันหนึ่งค่ะมีไหมคันหนึ่งมีไหม ไม่มีเลยคันหนึ่ง เอาไว้ตรงนี้ดีกว่ามันเป็นระยะที่เดียว 60
ขบวนรถด่วนพิเศษมิเตอร์ขบวนที่43ออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีเพชรบุรีและสถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปครับ
โอเค ออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วก็จะไปจอดที่สถานีเพชรบุรีเป็นสถานีต่อไปนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ